พลอยส่งตัวอย่างปกติเขาจะมีแบบอยากเป็นจมูกเหมือนคนนั้นคนนี้อยากเป็นเหมือนคนนี้นี่เอาจมูกลูก
อ่า ใช่ค่ะ
เอาจมูกแพนเตอร์ไปให้คุณหมอดู
ใช่ค่ะ เพราะว่าคือตอนแรกเราดูแล้วแหละว่าคุณหมอเขาว่าถนัดงานด้าน slope
อ่าอะไรอย่างนี้
อ่าแล้วก็ คือที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนพูดตลอดเลยว่าแพนเตอร์หน้าไม่เหมือนแม่
อ่ะ
หน้าไม่เหมือนใครที่ในบ้านเราเลยเราก็เลยคิดว่าอะอย่างน้อยมันก็ได้อยู่สองอย่างวะถ้าเผื่อว่าเราทำทรงนี้ออกมาแล้วสวยเราก็ดีและอย่างที่สองเนี่ยเอารูปเนี่ยไปแปะในห้องผ่าตัดเลยบอกคุณหมอแบบนี้
อืม อ่ะ ขอแบบนี้
ถ้าเผื่อว่าเราไม่สวยแต่อย่างน้อยเรายังได้หน้าเหมือนลูก
เอ็นดู
ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่แบบอ่ะได้สองต่อเลย
ธรรมชาติไม่ให้ฉันให้หมอทำให้ก็ได้
ใช่ให้หมอทำให้อย่างน้อยต่อไปเนี้ยเวลาแบบแต่ก่อนอะตมอะต่างประเทศอะเขาไม่เชื่อว่าเราเป็นแม่ลูกกันพี่นิน่าที่เดนมาร์กตอนนั้นอะกำลังจะแบบกลับประเทศไทยตมเขาก็แบบมองหน้าไอ้ตัวเล็กแล้วเพราะว่าเขาว่าได้สัญชาติเดนมาร์กสองคนเลยแล้วเขาก็แบบเป็นพาสปอร์ตเดนมาร์กเขาก็ต้องคิดแล้วว่าไอ้คนไทยเนี่ยจะมาแบบเหมือนพรากลูกพรากพ่อเขาพาลูกเขาแบบออกนอกประเทศหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่ไอ้ตัวเล็กหน้าเหมือนเขาก็ยังคงพอทนได้อะนะแต่ไอ้ตัวโตหน้าไม่ได้เหมือนแม่เลยเขาก็แบบ
เออ จริงเหรอ อ่าอ่าอ่า อ่า อืม อ่า อ่า
you เด็กคนนี้เป็นลูกของ you จริงเหรอไหนเอกสาร blah blah blah
จริงเหรอมีถึงถามข่นาดนี้เลย
ใช จนต้องให้แบบเขาอะโทรไปคุยกับคุณปู่
อ่า
ที่เป็นคนเดนมาร์กบอกบอกว่าเออเนี่ยเขาอะพาหลานมาเยี่ยม I เพราะฉะนั้นอะ
อ
you ปืล่อยให้เขากลับไปได้นะเพราะว่าตอนนั้นเขา
ม
require ว่าแบบจะต้องใช้แบบใบเกิดใบทะเบียนสมรสใบหย่าเป็นภาษาอังกฤษที่ได้รับการแบบสแตมป์จากที่ที่เออกงสุลโอ้ยยาก
อืม โหเอกสารเยอะ กงสุลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะนี่ไง เห็นไหม story มีนะคะไม่ได้อยู่ดีๆอยากจะทำจมูกเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะคะก็อย่างที่บอกจะได้เหมือนลูกหน้าเหมือนลูกหน่อยด้วย
คราวเนี้ย ใช่ ถูกต้องค่ะได้หลายเรื่อง ถูกต้อง